ธอร์และเคนภูมิเป็นแฟนกันมา ห้า ปี ส่วนแววเลิกรากันกับเอสเธอร์ เคน เพจเพจจับผิด ลบรูปเกลี้ยง ยังไงกันนะจับตามองความสัมพันธ์เอสเธอร์และเคน เพจจับหรือฝ่ายหญิงลบรูปคู่เกลี้ยง ห่างหายข่าวเมาท์ว่าน้อยเรื่องในวงการบันเทิงที่ไปนานแล้วล่าสุดเพจเจอยอมร้อยร้อยแปด ออกมาโพสต์ข้อความให้กับสื่อมวลชนโซเชียลต้องทำการบ้านอีกอีกแล้ว โดยมีข้อความว่าดูไหมเอ่ย ฝ่ายหญิงลบรูปคู่ไม่มีว่าแคะแคะแทงออกแทงอกออกแล้ว กดชอบ หรือไม่ไม่ไยดีกันแล้ว